สวัสดีครับ พวกเรานะครับชาวม.4/5นะครับ จะมาร้องเพลงครับ เปิบข้าวครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ1 2 3เปิบข้าวสู่ข้าวคำทรงสู่จำเป็นอาจินเหงื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคนข้าวมีน้ำมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังที่ทุกทนและคมคืนจนเขียวขาวจากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็นเหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นปูดโปนที่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกินน้ำเหงื่อที่เลือดแรงและน้ำแรงอันหลั่งรินสายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดกำสาฟันจากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดข้าวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็นเหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็นปูดโปนที่เส้นเอ็นจึงแปรรวมมาเป็นกินน้ำเหงื่อที่เลือดแดงและน้ำแรงอันหลั่งรินสายเลือดกูทั้งสิ้นที่สู้สดกำสาฟันขอบคุณครับจบแล้วครับ
ร้องเร็ว